สวัสดียามเช้าพี่น้องประชาชนที่เคารพผมทนายเดชาทนายคลายทุกข์ เราก็ให้ความรู้ทางกฎหมายกันทุกวันที่เพจทนายคลายทุกข์ทั้งทาง Facebook YouTube TikTok นะครับ ก็ฝากติดตามเพจด้วยวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหนี้นอกระบบ หนี้นอกระบบก็คือหนี้ที่ ไม่ใช่เกี่ยวกับสถาบันการเงินก็คือหนี้รายวันดอกลอยดอกอะไรต่างๆเมื่อเช้าดูข่าวตำรวจคนหนึ่งต้องยิงตัวตายฆ่าตัวตายคาโรงพัก เพราะว่าเงินหมุนเงินไม่ทันแล้วต้องเป็นหนี้นอกระบบดอกเบี้ยขึ้น ทุกวันทุกวัน นะครับ พยายามอย่าไปเกี่ยวข้องกับหนี้นอกระบบนะครับเพราะว่ามันมีวิธีการทวงหนี้ที่ผิดกฎหมายใช้วิธีการข่มขู่คุกคาม นะครับแล้วก็มีวิธีการคิดดอกเบี้ยที่ผิดกฎหมายเพราะนั้นเราอย่าไปยุ่ง หลายคนไม่มีทางออกก็ต้องหลบหนีไป นะถูกทำร้ายร่างกายถูกฆ่าถูกประจานอะไรต่างๆมากมาย เพราะฉะนั้นหนี้นอกระบบเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายก็ฝากพี่น้องตำรวจ ช่วยดำเนินการจับกุมรัฐบาลเอาจริงเอาจังหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นการทำมาหากินบนความทุกข์ยาก ของประชาชนที่เกินสมควร ข้อตกลงต่างๆเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยนั้นก็เป็นโมฆะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เงินต้นครบก็จบแล้วดอกเบี้ยไม่ต้องจ่าย ฟ้องร้องอะไรก็ไม่ได้เพราะมันเป็นโมฆะแต่ในทางปฏิบัติก็จะโดนกระทืบโดนทำร้ายร่างกาย ก็ฝากตำรวจจับกุมจริงจังครับ การปล่อยเงินกู้นอกระบบเดี๋ยวนี้เขาทำกันเปิดเผยเหมือนกับบ่อนการพนันครับไม่ได้หลบหลบซ่อนๆนะ แต่ละที่แต่ละแห่งเนี่ยเปิดเผยหมดครับไม่ใช่บ่อนวิ่ง นะไม่ใช่ลักลอบเล่นการพนัน ไม่ใช่ลักลอบค้ายาเสพติดไม่ใช่ลักลอบปล่อยเงินกู้นอกระบบสมัยนี้ทุกอย่างทำเปิดเผยเพียงแต่ ตำรวจ ไปมีส่วนในการรับสวยหรือเปล่ารับเป็นรายเดือนหรือเปล่าหรือไปเป็นเจ้าของเสียเองหรือไม่ เพราะนั้นการเป็นหนี้นอกระบบถ้าเราดูแล้วเราไม่ไหวเราก็ต้องเข้าแจ้งความหรือปรึกษาทนายความ หามาตรการทางกฎหมายเพื่อ ช่วยเหลือตัวเราเองนะครับ ท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้นอกระบบดูแล้วมันแก้ไม่ได้ นะทนายความและ คนที่มีความรู้ทางกฎหมายก็มีทางออกให้กับท่านได้ นะครับเพื่อหยุดยั้ง การกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากว่าอย่าไปยุ่งกับหนี้นอกระบบ เพราะมันอันตรายนะครับผมเป็นทนายเป็นทนายเองก็เตือนลูกน้องทุกวันนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ